ด คัตนาที่สิบแปดได้จิตกี่ดวง
เหมือนกัน
สิบห้าไหม ไม่มีมรรคไม่มีอินต้องได้สิบห้า คัตนาที่ยี่สิบเจ็ด คัตนาที่สิบเก้าถึงคัตนาที่ยี่สิบเจ็ดคัตนาที่ยี่สิบเจ็ดต้องได้จิตกี่ดวง
สิบสาม
มีมรรคต้องเหลือ
สิบสาม
สิบสามชื่อสะเพราะมี
มรรค
มรรคใช่ไหมครับจากนั้นคัตนาที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบหกคัตนาที่สามสิบหกต้องมีจิตกี่ดวง
สิบสาม
มีมรรคต้องเหลือ
สิบสาม
เพราะฉะนั้น คัตนาง่ายมากนะครับถ้าเราตั้งขึ้นมาแล้วเราสามารถทำได้หมดเลยคัตนาที่หนึ่งชื่อว่าสามัญญคัตนาเก้าสาอินทริยคัตนาเก้าสามัคคะคัตนาเก้าสาอินทริยมัคคะคัตนาเก้าคัตนาที่สิบแปดกี่ปัจจัย
พัฒนาที่
กี่ปัจจัยครับเราต้องเรียกชื่อกี่ที สี่ทีอ่ะเรียกชื่อสี่ชื่อ
ชานะพัฒนา
ไม่มีศาสตร์ชานะคัตนาหรอก
ชานะพัฒนาโอ้ขอโทษค่ะชานะชานะพัฒนา
ชานะคัตนา
สามัญญะ
คัตนาที่แปดจะสาอะไรครับ
สาอินโอ้ สา
ชานะคัตนา
สา อินยะพัฒนา
สาอินทริยคัตนา
สาวิปากะ
สาวิปากะคัตนา
สาอัญญมัญญวิปยุตตะพัฒนา
สาอัญญมัญญวิปยุตตะคัตนาเขาชื่อว่าชานะคัตนาได้มากี่ปัจจัย เห็นไหม เชิญที่เห็นไหม เขาชื่อว่าชานะคัตนา สะอินทริยคัตนา สะวิปากะคัตนาสะอัญญมัญญวิปยุตตะคัตนาบวกสหชาตชาติใหญ่สี่คัตนาที่สิบแปดได้กี่ปัจจัย เก้าปัจจัยเพราะนั้นปัจจัยสงเคราะห์ได้เก้าคัตนาที่ยี่สิบเจ็ด ชื่ออะไรครับ
ชานะพัฒนา
ชานะคัตนา
สามัคคะพัฒ
สะมัคคะคัตนา
สะวิ
สะวิปากะคัตนา
สะอัญญมัญญวิปยุตตะพัฒนา
ได้กี่ปัจจัย เก้าปัจจัย คัตนาที่ยี่สิบสามสิบหก ชื่ออะไรครับ
ชานะ
ชานะคัตนา
สะอินทริยมัคคะพัฒนา
สะอินทริยมัคคะคัตนา
สะวิปากะพัฒนาสะอัญญมัญญวิปยุตตะพัฒนา
วงใหญ่สี่คัตนาที่สามสิบหกได้ สิบปัจจัยเข้าใจคัตนาง่ายนิดเดียวนะครับ ต้องทำความเข้าใจเนาะ องค์ธรรมที่เรากล่าวถึงองค์ฌานห้าเป็นปัจจัยสะอินมีเวทนาและเอกคตาเป็นปัจจัยสามัคมีวิตกและเอกคตาเป็นปัจจัยสะอินมัคมีเอกคตาเป็นปัจจัยหนึ่งสองสองเปิดหนังสือหน้าหนึ่งสองสอง หนึ่งสองสอง ชานะคตนาสามสิบหกคตนาที่หนึ่งชื่อว่า สามัญญคตนาเก้าคตนาที่สองชื่อสะอินทริยคตนาเก้า สามสะ
มัคคะคตนาเก้า
สี่
สะอินทริยมัคคะคตนาเก้า
คตนาที่หนึ่งองค์ธรรมได้แก่ ถ้าในระหว่าง
องค์ฌานห้าเป็นปัจจัย
ถ้าคตนาที่สิบองค์ธรรมได้แก่ ถ้าในระหว่าง
เวทนาเอกคตาเป็นปัจจัย
คตนาที่สิบเก้าองค์ธรรมได้แก่
ถ้าในระหว่างวิตกเอกคตาเป็นปัจจัย
คตนาที่ยี่สิบแปดองค์ธรรมได้แก่
ถ้าในระหว่างเอกคตาเป็นปัจจัย
เข้าใจไหมว่ามันมายังไง เข้าใจไหม เข้าใจว่ามันมายังไงไหม เข้าใจไหม ถ้าในระหว่างเอกคตาเป็นปัจจัยเอาอะไรมาเข้าร่วมกับฌาน
อินกับมัค
ถ้าในระหว่างเอกคตาเป็นปัจจัยเอาอะไรมาเข้าร่วมกับฌาน
อินกับมัค
อินกับมรรคคตนานั้นจึงชื่อว่า
สะอินทริยมัคคะคตนา
ถ้าเราจะเอาวิตกและเอกคตาเป็นปัจจัยเราเอาอะไรมาร่วมกันกับฌาน
มัค
เราจึงเรียกคตนานั้นว่า
สมัคคะคตนา
ถ้าเรายกเอาเวทนาเอกคตาเป็นปัจจัยเราเอาอะไรมาร่วมกันกับฌาน
อินทริยะ
ชื่อว่า
สะอินทริยคตนา
เห็นไหมครับเวลาเราลดองค์ธรรมปัจจัยเพิ่มทันทีองค์ธรรมใดสอดคล้องมาจากตารางซ้ายมือนั่นแหละ นะครับ เราหาชื่อไม่ซ้ำกันได้ไหม
ได้
ชื่อไม่ซ้ำกันมีกี่ชื่อ ชื่อไม่ซ้ำกันมีกี่ชื่อ มีกี่ชื่อครับ
สิบสี่
แปด สองสองสอง ชื่อนี้ชื่อที่หนึ่ง ชื่อที่สองชื่อที่สามชื่อที่สี่เดาได้ทันทีเลยชื่อที่สิบสามชื่ออะไรครับ อาวิชื่อที่สิบสี่ชื่อ
สา
สาวิเพราะฉะนั้นชื่อที่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าชื่ออะไรครับ สัพพัทธาสะอันสะอันสัมสะ วิ สะ อันวิ สิบสิบเอ็ดสิบสองชื่ออะไรครับ
สะอินสัพ
สะอินทริยะสัพพัฏฐานิกะคัตนา สะมะคะ
สัพพัฏฐานิกะคัตนา
สะอินทริยะมัคคะสัพพัฏฐานิกะคัตนา เพราะฉะนั้นสามัญญคัตนาของฌานปัจจัยแปลว่าอะไรครับ การรวบรวมอำนาจ
ปัจจัย
ที่ยังมิได้กล่าวถึง
อินทริยะ อินทริยะและมัคคะเป็นต้นเข้าด้วย
มีอะไรที่เข้ากันกับฌานได้บ้างอ่ะ
อินกับมัค
อินและเข้าใจตอบได้เลยถูกไหมถ้าไม่เข้าใจก็รอเสียงสองกับเรียนด้วยกายะ ขยับไปก่อนถูกไหมครับเข้าใจตอบได้ทันทีเลยเนาะถูกไหมครับปัจจัยที่เข้าร่วมกันได้กับฌานมีสองปัจจัยเท่านั้นคืออินและมรรคเพราะสามัญญะจึงกล่าวถึงอินและมรรคนะ สามัญญคตนาของฌานปัจจัยจึงหมายความว่า
การรวบรวมอำนาจปัจจัยที่ยังมิได้กล่าวถึงอินทริยะ
และมัคคะเป็นต้น
เข้าด้วย
ถูกไหม ถูกไหมครับถูกไหม เหตุเกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ทิเกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
กรรมเกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
หาเกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวอยู่สองปัจจัยเท่านั้นแหละคืออินและมรรคถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสามัญญคตนาของ ฌานปัจจัยจึงหมายความว่าการรวบรวมอำนาจปัจจัย
ที่ยังมิได้กล่าวถึงอินทริยะและมัคคะเป็นต้นเข้าด้วย
ถูกไหมครับเข้าใจมองแป๊บเดียวเลยถูกไหมครับปัจจัยสงเคราะห์ตรงนี้ได้กี่ปัจจัย คัตนาที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดได้กี่ปัจจัย
ยี่สิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด
กี่ปัจจัย คัตนาที่ยี่สิบแปดชื่ออะไรครับ สาอินก็ตกเลยอ่ะ นี่ต้องเรียกกี่ชื่อ
สี่ชื่อ
คัตนาที่ยี่สิบแปดชื่ออะไรครับ
ฌานะคัตนาสาอินทริยะมัคคะสัพ สัพพะ
อวิปากคัตนา
สะ
อินทริยมัคคะสัพ
พัฏฐานิ
ไหมคัตนาที่สิบแปดต้องชื่อนี้กี่ปัจจัยครับ
กี่ปัจจัยฌานหนึ่ง
ฌานได้มาหนึ่งอินมัคได้มาเป็นสองอวิไม่เปลี่ยนแปลงอินมัคกล่าวไปแล้วสัพพฐาได้สี่เพราะฉะนั้นคัตนาที่ยี่สิบแปดได้เจ็ดปัจจัย คัตนาที่สามสิบหกได้กี่ปัจจัย
เก้าสี่สามหก
คัตนาสุดท้ายเลยเนี่ยได้กี่ปัจจัย ตั้งชื่อเขาเลยเขาชื่ออะไรครับ ชานะคตนา สะ มัคคะคตนา
สวิปาก
สวิปากะคตนา
สอัญญะ
สะอัญญมัญญะ
วิปยุตต
ฌานได้มาหนึ่งอินมัคได้มาสองวิบากได้มาหนึ่งอันวิปได้มาสองรวมแล้วเท่าไหร่ หกไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกบวกสี่ได้ สิบปัจจัยนะครับเรียกชื่อได้คัตนาก็ได้ปัจจัยสงเคราะห์ขึ้นมาทันทีนะครับถ้าเรียกชื่อไม่ได้มองปราดเดียวก็ไม่เห็นแต่ถ้าเข้าใจมองปราดเดียวเห็นเลยนะถูกไหมครับถ้าเข้าใจมองโครงสร้างทีเดียวเห็นหมดเลยนะครับไม่จำเป็นต้อง ท่องอะไรแล้วผมบอกเสมอว่าคัตนาเป็นส่วนที่ท่องได้ไหม ไม่ต้องท่องเข้าใจนักศึกษาในห้องนี้เดี๋ยวทวนรอบสองทวนรอบสามได้หมดเลยนะครับไม่จำเป็นต้องท่องท่องไม่ได้ ห้ามท่องด้วยนะครับท่องไม่จำเนาะท่องยังไงก็ไม่จำเนื่องจากคัตนามันละเอียดมากนะครับท่องไม่จำเนาะ จบ ในชานะคัตนาพรุ่งนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแหละที่เราจะเรียนในมัคคะคัตนาต่อด้วยสรุปเนื้อความสามประการที่อยู่ในสหชาตชาติเล็กเนาะพรุ่งนี้เราจะได้ทวนธรรมในสหชาตชาติเล็กเจ็ดปัจจัยหมดเลยเปิดหนังสือเล่นๆหน้าหนึ่งสามแปดเปิดเล่นๆนะอย่าเปิดจริงๆนะ เปิดเล่นๆพอ นักศึกษาชั้นมหาเอกปางตายตั้งแต่หน้าหนึ่งสามแปดถึงหนึ่งหกห้า ปางตายเลยแหละนะครับ สรุปเนื้อความสามประการ เวลาเราเรียนสรุปเนื้อความสามประการเราต้องทำทั้งหมดสี่อย่างเหมือนกันนะครับ อย่างที่หนึ่งต้องหาตัวปัจจัยธรรม อย่างที่สองต้องหาตัว ปัจจยุบันธรรม อย่างที่สามต้องไปหาตัวปัจจริกธรรมจากนั้นเข้าสู่การจำแนก จำแนกนะครับจำแนกเห็นไหมครับเขามีการจำแนกเป็นช่องๆอ่ะ จำแนกโดยลักษณะ ชาติ กาลและสติ เพราะฉะนั้น ที่นักศึกษาทุกท่านเก่งแค่ไหนก็หนักใจทุกคนนะครับคือหมวดธรรมที่อยู่ในหน้าหนึ่งสามแปดนี่แหละนะครับ จำล้วนๆนะครับถ้าท่านใดท่านใดเรียนหกปีครึ่งท่องโพยมาตลอดเป็นนาทีทองของทุกท่านแล้วในการท่องโพยต่อไปนะครับเนื่องจากหน้าหนึ่งสามแปดถึงหน้าหนึ่งหกห้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ท่องล้วนๆนาทีทองเลยชอบท่องท่องไปเลยนะครับเนื่องจากว่าท่องล้วนๆนะครับหยิบมาแค่สองปัจจัยในการออกสอบนะครับปัจจัยยี่สิบสี่ดึงมาสองปัจจัยเท่านั้นในการออกสอบและผมก็บอกได้ทันทีว่าโคตรยากเลยนะครับ จำยากมากนะครับ ถ้าท่านใดเรียนโดยการท่องโพยมาตลอดอาจจะชอบนะครับ แต่ท่านถ้าท่านใดชอบคิดไม่ชอบเลยนะครับ แต่ผมมีพิธีให้จำง่ายนะครับ จบในการเรียนนะครับ พรุ่งนี้ครึ่งแรกในการเรียนของวันอาทิตย์จะเรียนมัคคะ นะครับ เรียนมัคคะก็ไปรวดเร็วอย่างเงี้ย พรุ่งนี้ผมไม่สอน พรุ่งนี้ให้ไผ่สอนนะครับ แล้วก็ ครึ่งหลัง ครึ่งหลังนะครับ เราจะมาเรียนโครงสร้างของสรุปเนื้อความสามประการ ขอสอนแตกต่างจากในซูมเล็กน้อยนะครับ เพราะเราอยู่ในห้องเราเราสนทนากันได้นะ อยู่ในซูมสนทนากับใครไม่ได้นะครับ เรียนแล้วเหงา สอนบนเตียงนะครับ นอนสอนเลยอ่ะ สองสามวันนี้นะครับ